นิวทีวี ร่วมกับ บริษัทมิราเคิลครีเอชั่นจำกัด เสนอ หมอเงินหมอความ ร่วมสนับสนุนรายการทั้งดีทั้งสนุกโดย สินเชื่อออมสินบ้านแลกเงิน วงเงินกู้สูง ผ่อนสบาย โทร 1115 Star Infinity Cosme Drink ครบสารคุณค่าผิวสวย คุณภาพเต็มเต็มขวด ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการหมอเงินหมอความรายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมอ่านออกเขียนได้ทั้งเรื่องเงินและเรื่องความวันนี้อาจจะดูแปลกๆสักนิดผมใส่สูทผูกไทนะฮะแล้วก็มาอยู่ในสถานที่แปลกๆวันนี้เป็นเทปพิเศษเรามาอยู่ที่ตึกอับดุลราฮิมนะฮะก็เป็นที่ทำการของสำนักงานกบข.นะฮะก็อันสืบเนื่องมาจากถ้าสังเกตให้ดีเนี่ยรายการของทางนิวทีวีก็จะมีสารคดีชื่ออันดูรู้ไว้เนี่ยมานำเสนอเป็นระยะระยะก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะให้ข้าราชการเนี่ยสามารถกลับไปใช้พรบบำเหน็จบำนาญข้าราชการฉบับเดิมตั้งแต่ปี 2494 ได้คือตั้งแต่ 27 มีนา 2540 เป็นต้นมาเนี่ยมีกบข.ก็มีข้าราชการจำนวนหนึ่งก็สมัครเข้ามาอยู่ในกบข.แล้วก็ตอนนี้เนี่ยทางหลวงว่าง่ายๆเขาเปิดโอกาสให้ คนที่อยากจะกลับไปใช้สูตรบำเหน็จบำนาญข้าราชการแบบเดิมเนี่ยสามารถจะกลับไปใช้ได้ก็มาใช้ไอ้พรบอันดูที่ว่าเนี่ยนะฮะ แล้วก็กำหนดว่าจะต้องยื่นเรื่องแจ้งความจำนงว่าจะอันดูไม่อันดูเนี่ยถ้าใครอันดูเนี่ยก็ไปแจ้งเนี่ยภายในมิถุนา2558 นี้นะฮะแต่ว่าหลายคนก็ยังมึนๆงงๆว่ามันอันดูดีไม่ดียังไงข้าราชการที่เกษียณไปแล้วนะฮะ อีกจำนวนหนึ่งที่รับราชการอยู่และกำลังจะเกษียณเนี่ยนะก็รวมๆกันเนี่ยประมาณล้านคนที่อยู่ในสิทธิ์อยู่ในข่ายที่จะสามารถใช้พรบอันดูได้เนี่ย มันจะเอายังไงกันดีนะเรื่องนี้มีคำตอบผม ตอนนี้ทั้งตอนจัดหนักจัดเต็มนะเราจะนั่งคุยกันเลยจับเข่าคุยกับทางเลขาธิการกบข.คุณสมบัตินาราวุฒิชัยนะฮะก็จะอธิบายที่มาความเป็นมาเป็นไปทั้งหลายของพรบอันดูรวมไปถึงว่ากลุ่มอายุต่างๆนะของข้าราชการที่เกษียณไปแล้วควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไงดีอันดูดีหรือไม่ดีใกล้ๆเกษียณยังไงดียังมีอายุราชการต่อไปอีกระยะหนึ่งทำยังไงดีนะรวมถึงหลักประกันว่าถ้ายังอยู่ต่อเนี่ยในกบข.เนี่ยโอกาสที่จะสร้างผลตอบแทนระยะยาวแล้วก็เกษียณอย่างเกษมเนี่ยจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนเนี่ยวันนี้จับเข่าคุยกันเลยกับ เลขาธิการกบข.คุณสมบัตินาราวุฒิชัยเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วไปติดตามตอนนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องกบข.ครับ
หมอเงินหมอความ